สังเกตนะครับ เงินพี่ลีเป็นศูนย์ก็ตุ๊บ โอ้ย ใครอยากได้บวกหนึ่งมา พี่ลีครับ อยากได้ชุดนี้ควรทำยังไงครับ ถ้าจะให้คนอื่นเติมให้ ก็กลัวแบบโดนโกง อยากเติมเองครับพี่ลี โอ้ย ไม่ยากครับ ก็เข้าไปเลยสิครับ Google Chrome สิครับ หลังจากเข้ามาหน้า Google Chrome ปุ๊บ ก็จะมีหน้าแบบนี้ ค้นหาไปเลยครับกับคำว่า TTG Story Enter ไปทีหนึ่ง เข้าไปรอบหนึ่ง แล้วมันจะโผล่หน้านี้ขึ้นมา นี่ไม่ว่าจะเป็นเกม ROV Free Fire Mobile Legends เกมอื่นๆ ก็มีเหมือนกันครับ เยอะเลยครับ หรือว่าเกม Black Clover ก็มี โอ้ย แต่พี่ลีน่ะจะเติมเกม Free Fire มาก็เข้าไปเลยครับ หาคำว่า Free Fire อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลียังไม่ได้สมัครว่ะ หาคำว่าสมัครสมาชิกกดเข้าไปรอบหนึ่งปุ๊บ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานไป ใส่เมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ ใส่ให้มันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคนไหนแบบอยากง่ายๆนะครับ สมัครผ่าน Google ไปเลยครับ สมัครไปเลยครับ ก็กดเข้าไปรอบหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าพี่ลีน่ะได้สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ลียังไม่ได้เติมเงินเลย พี่ลีจะขออนุญาตเติมเงินก่อน ก็หาคำว่าเติมเงินไปเลยสิครับ หลังจากเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกเลยว่าจะเป็นเติมผ่านบัตรเติมเงินหลัก 9 หลัก 5 ก็ได้เหมือนกันครับ หรือถ้าใครที่แบบมีบัญชี BCL One โอ้ได้หมดครับ บัญชีธนาคารอันไหนก็ได้ครับ ก็กดเติมเข้าไปเลย แล้วก็จะเติมผ่าน Redeem Code ก็ได้ Redeem Code เนี่ยจะเอามาจากทางร้านเขานะครับ แต่พี่ลีน่ะได้มาแล้วครับ โอ้ย ขออนุญาตเติมผ่าน Redeem Code นะครับก็กดเข้าไปเลยครับว่าเติมเงินรอบหนึ่ง แล้วมันจะโผล่หน้านี้ขึ้นมา และโค้ดนี้น่ะพี่ลีจะแจกให้นะครับ สำหรับคนไหนที่อยากได้โค้ดนี้บวกหนึ่งมา แล้วพี่ลีจะสุ่มให้ เพราะว่าพี่ลีน่ะคือ GM Free Fire <laughs> นี่นะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ เงินพี่ลีเป็นศูนย์ก็ตุ๊บ โอ้ย <laughs> โอ้ การเป็น GM นี่มันแบบง่ายจริงๆนะครับ ใครอยากได้บวกหนึ่งมา พอพี่ลีได้เงินปุ๊บ 200,000 กีบ พี่ลีก็จะเติมเกมเลยนะครับ กดคำว่าหน้าแรกแล้วหาคำว่า Free Fire เลยนะครับ อ๋อ แล้วพี่ลีก็อยากจะบอกว่าทางร้านเขาน่ะก็มีกิจกรรมมาให้เล่นเหมือนกันนะครับ สำหรับคนไหนที่แบบเป็นสายเติม ว่าจะเป็นเติมรายวัน รายอาทิตย์ หรือรายเดือน แต่ถ้าเติมรายวันน่ะก็จะได้อยู่ 10,000 เครดิต แต่ถ้าเติมรายอาทิตย์ก็จะได้ 100,000 เครดิต แต่ถ้าใครเติมรายเดือนก็จะได้ 1 ล้านเครดิตไปเลยครับ โอ้ย เติมเกมได้แบบชิวๆเลยครับ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ที่เว็บ TTG Story นะครับ เติมเพียงอย่างน้อยหนึ่งครั้งก็ได้ลุ้นรางวัลแล้วครับ แล้วพี่ลีก็ขออนุญาตเติมเกม Free Fire ก่อนนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยรอบหนึ่ง แล้วเลื่อนลงมาหาเลยนะครับว่าจะเติมราคาอันไหน สำหรับพี่ลีแล้วก็ขออนุญาตเติมสัก 200 เพชรก่อนนะครับ ไม่อยากจะเติมเยอะครับ โอ้ย รักษาเครดิตไว้ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่ลีจะมาสุ่มเติมเพชรฟรีให้ ใครอยากได้พิมพ์พี่ลีตึงมาครับ โอ้ย แล้วสำหรับคนไหนที่แบบอยากจะเติมแบบเพชรเยอะๆก็ได้เหมือนกันครับ มีหลากหลายราคาให้เลือกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ ID เกมไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ID เกมของพี่ลี วางตรงนี้ไปเลยครับ ติ๊กไปที่ 59,000 กีบนะครับ สิ่งที่พี่ลีจะต้องเติม แล้วใครที่แบบอยากจะเติมแบบแพ็กเกจเติบโตก็มีเหมือนกันครับ อย่าลืมไปเลือกเอานะครับ กดยืนยันไปเลยครับ ปัง โอ้ 310 เพชร 59,000 กีบ ถูกมากครับ กดยืนยันไปเลยสิครับ แล้วก็ไปดูเพชรครับ 800 เพชร โอ้ ตาแตกทุกคนเห็นไหมครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนี้นำกันนะครับ เติมง่ายปลอดภัยสะดวกด้วยครับ เติมเองที่บ้านได้ ง่ายมากครับ